สวัสดีครับเราช่องน้องซิงเกิลวันนี้จะมาทำส้มตำนะครับผม เย้ จะ ซิงเกิลไม่ได้สับเองนะครับคุณแม่สับให้เพราะว่ามันอันตรายนะครับ มีอุปกรณ์ก็จะมีน้ำปลาปลาร้าน้ำตาลผงชูรส วัตถุดิบก็จะมีตามนี้ ใส่นี้ก่อนอย่างแรก ชูรสนิดนึง
นิดนึงพอลูกอืม
แล้วก็น้ำตาล ครึ่งช้อน น้ำปลานะครับ
น้ำตาลนะใส่อีกก็ได้ซิงเกิล เพราะว่ามะม่วงเปรี้ยวนะ ใส่ช้อนหนึ่ง โอเค พอ พอ
รอแป๊บนึง เฮ้ย นิดนึง โอเค
จะอร่อยหรือเปล่า
เอาอีกไหม
แล้วแต่กันเลย
ปลาร้า
เอาช้อนมาวางเนี่ยช้อนมาวางเนี่ย
ปลาร้านี่เอานิดเดียว ฮะ
ช้อนมาวางไว้เด้อ ใส่ปลาร้าก่อน
โกย อ้าว ไข่ตอนกินด้วย ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ไม่ได้ก็โยนทิ้ง
ใส่นิดเดียวพอเด้อ
นิดเดียวแบบนี้ใช่ไหม
โอเค โอเค คนให้เข้ากัน
เดี๋ยวจ้า เรามาชิมกัน ทำเองได้มือ น้ำหนักเพิ่มน่าจะไม่เปรี้ยว
พอพอ พอแล้วก็เค็ม
เอา เอาตรงนี้
จิ้มมาเลย
ไม่รู้จะ อืมอร่อย อืมอร่อย ไม่ลองชิม กินทันมือ หันไปหากล้องแม่ด้วยสิ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อร่อยไหม อร่อยไหม
อืมอร่อยเลย
ดูรูปร่าง
โอเค ให้น้องกินก่อน
อย่าลืมกด
อ่ะบอก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะคอมเมนต์มาด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบาย